โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะ มาเช้านี้อีกแล้วนะ ว่าจะหาเกมเล่นไหนนะ แว็บเข้ามาดูในกลุ่มเจอการป้ายยาอีกแล้วนะ สิบสี่คูณสิบสี่ เอาเรื่องอยู่ มีคนเล่นนะ สิบคูณสิบสี่ เข้าฟรีข้างในหนึ่งรอบ เช้านี้ข้อมูลในกลุ่มแจ้งมาว่าแปะคูณสิบสี่ น่าจะมาอยู่นะ เอาเป็นว่า เห็นข้อมูลแล้วคันไม้คันมือถ้าไม่ลองเล่นเองก็จะไม่รู้นะไหนๆก็เข้ามาดูในกลุ่มนี่ในกลุ่มมันจะประมาณนี้ป้ายยากันนะ เกมไหนมาเกมไหนได้ก็จะเอามาบอกมากล่าวกันบางทีนะ เกมไหนไม่จ่ายเขาก็จะพิมพ์บอกกันว่าไม่จ่ายนะ แต่ ถ้ายังไม่มั่นใจพวกข้อมูลจากในกลุ่มก็ไปเฝ้า Lucky Time ได้นะ ช่วงเวลาที่แจ้งเกมว่าเกมไหนกำลังมาเกมไหนกำลังจ่าย รอบแรกมา สิบโมงนะ ตอนนี้เพิ่งจะ แปดโมงยี่สิบนาทีลุงขอจัดแปะก่อนแล้วกันนะ เช้าๆแบบนี้เผื่อใครตื่นมาแล้วเหงาไม่รู้จะคุยกับใครก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะทางเข้ากลุ่มเดี๋ยวลุงทิ้งไว้ให้นะ ตอนนี้ขอพาเข้ามาดูเกมแปะก่อนแล้วกันนะ สนใจคูณสิบสี่มากเลย แต่ก่อนจะไปคูณสิบสี่ ไปเบ็ดยี่สิบสักห้าสิบหมุนก่อนแล้วกัน มาลองดูกันว่าเช้าๆแบบนี้นะข้างนอกมันจะมาไหมลูกเคมา อ่าสิบมาต่อ ดูมันพอช่วงแรกอะมาดีนะข้างนอกลายอย่างสวยดูตกดิ ดูตกดิ ชิงฉาบมาต่อวายแถวสอง อ่าใครหยาบต่อวายแถวสามคิวไปต่อนะนั่น คิวไปต่อโอ้โหวายแถวสองมีไหมมากันต่อชิงฉาบกับตัว เอ แล้วมันโหดเหลือเกินนะพอเล่นพอเล่นเบ็ดอยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้โหเข้ากันแบบน่ากลัวเชียวนะมึงนะ คูณสิบสี่นะท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ข้อมูลที่ได้มาคือคูณสิบสี่มาดีใช่ไหม ถ้ามาดีก็ลองไปสำรวจดูโอ้โหแต่ตอนนี้ข้างนอกแม่งชิงฉาบมาไหม นั่น scatter สองตัวชิงฉาบก็ไปเคก็ไป แม่งมาอย่างสวยแต่ scatter ผุบผุบโผล่โผล่อยู่หนึ่งตัวสองตัวหนึ่งตัวสองตัวอยู่ ยังไม่เห็นสามตัวกับการได้ลุ้นทีนะตอนนี้ ปาทัดไปต่อโอ้โหลายนอก ลายนอกคำนวณนอกตอนนี้มาแบบสวยๆนะ เคมาต่อลูก เอ มาดิ อ่าถ้า เอ มานี่บันเทิงอีกนะนั่น เอ มาเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะโอ้โหคำนวณต่อๆกันเลย เจ ไปก่อน เค ลงสองไม่เคลงสองอีกปาทัดอ่างเปาไม่ติดสักตัว มันมาแบบได้ลุ้นนะถ้ามาอย่างนี้คือยังได้ลุ้นอยู่นะถือว่าแม่งมาสวย วายแถวสามไม่ติด บางทีตื่นมาตอนเช้านะมันยังปื้อๆตันๆนะแต่ เกมแปะเป็นหนึ่งเกมนะซึ่งลุงมองว่า วันนั้นทั้งวันสามารถยิ้มได้ทั้งวันหรือว่าอาจจะตึงๆทั้งวันก็เกมแปะเนี่ยมาวัดกันตอนเช้าได้แต่ถ้าเกิดจะวัดจริงวัดให้พอเหมาะพองามกับทุนที่เรามีนะ อย่าไปดุกับมันเยอะสล็อตอะย้ำกันจะตายอยู่แล้วนะ <laughs> เออแล้วชอบไปดุกันแล้วเวลาแพ้ก็หัวเสียหัวร้อนเนี่ยนะแพ้แพ้ได้นะ แพ้ก็แค่เดินออกมาไปทำอย่างอื่นนะอย่าไปนั่งต่ออย่าไปนั่งเสียดายอยู่นะ ถ้าได้ก็โอเคยิ้มออกไปนะจะลงจะเลี้ยงเพื่อนมั่งก็ได้แต่มึงต้องคิดนะว่าตอนมึงแพ้เพื่อนไม่ได้มาเลี้ยงมึงนะบางคนนะ บางคนอาจจะดีหน่อยเออไปกูเลี้ยงมึงมั่งนะรอบนี้นะแต่บางคนแม่งรอแต่เราชนะนะ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงเลย มันเจ็บใจนะ แต่ได้ก็เงียบๆมั่งก็ได้อย่าไปดังมากนะเออดังมากเพื่อนก็อยากกินด้วย เวลาแพ้ก็โอ้โหเวลาแพ้เก็บอาการยากนะ เคยเป็นกันไหม เขารู้กันเลยนะถ้าเกิดลุงแพ้เยอะๆลุงจะเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใคร จะชอบไปอยู่มุมมืดๆของตัวเองอ่ะ ตอนนี้เท่าไหร่ละ สี่พันหกร้อย นะเพิ่งหายไปสี่ร้อยนะจากที่เราเล่นเบ็ดยี่สิบนี่จริงๆต้องหายนะไปประมาณ หนึ่งพัน นะ อ่ะยังไม่จบถ้าเกิดไม่มาโอ้โหดอกนี้อีกหกสิบ ถ้าเกิดไม่มาเลยอ่ะเราจะหายไป หนึ่งพัน เต็มๆนะถือว่า มาอยู่อาจจะไม่ต้องลุ้นคูณสิบสี่ก็ได้มั้งถ้าเกิดมันจ่ายดีๆหน่อยนะ จ่ายดีๆหน่อยเราอาจจะมาไวไปไวนะ เดี๋ยวขอเล่นที่เบ็ดยี่สิบทุน หนึ่งพัน นะได้สักสี่ไม้หรอวะ คูณสิบสี่ดูก่อนแล้วกันว่าจะไปหมุนเท่าไหร่นะแต่เอาคูณสิบสี่ทุกครั้งนะ ตามนี้แล้วกันนะเบ็ดยี่สิบอ่ะค้างอยู่เบ็ดยี่สิบพอดีเลย เดี๋ยวจะมาดูกันครั้งแรกนะเออมีคอมเมนต์มาบอกให้ลุงอ่ะลองเปิดเทอร์โบนะ ลุงเคยลองเปิดเทอร์โบตอนปั่นนะนะ มีความรู้สึกว่าเวลาเปิดเทอร์โบมันมีโอกาสตกดำค่อนข้างง่ายว่ะ อันนี้คือความเชื่อของลุงเองนะไอ้ที่คอมเมนต์มาบอกให้ลองเปิดเทอร์โบอ่ะลุงว่าก็ต้องขอบคุณนะแต่บางทีอ่ะ ไม่รู้อ่ะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดปิดเทอร์โบอ่ะมันไม่ค่อยตกดำมากกว่านะแต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะตกดำนะแต่มันน้อยกว่าว่ะ เหมือนกับถ้าเกิดลุงได้สิบหมุนข้างบนอ่ะห้า scatter อ่ะ มันมีโอกาสตกดำบ่อยอยู่นะเดี๋ยวจะขอเล่น กำลังจะบอกว่าขอเล่นเลย ยังไม่ทันไรทีแม่งตกดำซะแล้วนะ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าขอเล่นคูณแปดคูณสิบสี่เลยแล้วกันไปลองดูว่ามาไม่มานะ ยังไม่ทันได้ขอยังไม่ทันได้เล่นเลยวูบเดียวหายไปแล้ว สักรอบก่อนดีวะ อือหือแม่งประเดิมไม่ค่อยดีเลยเว้ย สองไม้ตกดำสองไม้เลยขยับนิดนึงก่อน ให้มันได้เข้าไปก่อนได้ไหมล่ะ อย่าพยายามตกดำก่อน มามามาเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยก่อนสักรอบก่อนลูก แปะเพื่อนรัก แม่งแอบเสียว โอเคคูณสิบสี่มาแล้วขอเล่นสิบสองนะ เอ๊ะสิบสองคูณสิบสี่มาลุ้นกันว่าจากข้อมูลในกลุ่มแจ้งมาว่าสิบสี่จ่ายอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราลองดูว่าคูณสิบสี่เราจะมาเหมือนกับสมาชิกในกลุ่มไหมนะไป ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยครั้งแรกนะที่เข้ามาได้วันนี้ หมุนหนึ่ง ไม่ติดมานะเมื่อกี้ข้างนอกจ่ายอย่างดีนะข้างในเงียบสองไม้ไปแล้ว ประทัดมาแล้วร้อยหกสิบแปดคิวมาไม่ติด อีกเก้าหมุนลูกลุ้นกันต่อไม่ติดนะเจ็ดหมุน นิ่ง นิ่งหมดเลยตอนนี้ Y เชื่อมสิบกับ J มาร้อยยี่สิบหก J มาต่อไม่ติดอีกห้าหมุนโอ้โหยังไม่ได้ทุนกลับมาเลย ยังไม่ได้ทุนกลับมาเลยตอนนี้ J มาก่อน สิบไปต่อชิงฉาบไปต่อสี่เจ็ดหก เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ยังไม่ได้ทุนกลับยังไม่ได้ทุนกลับไปกันต่อเหลืออีกสามหมุนลูก ห้าพันได้ลุ้นแค่แค่นี้เองเหรอวะ ประทัดเออดอกนี้เจ็ดร้อยพอมีน้ำมีเนื้อมาเคไปต่อโหลูกคิวยากจังเลย มาต่อพันห้านะกำไรโผล่มาห้าร้อยสี่สิบบาทนะไล่กลับมาได้หน่อยหนึ่งนะ ไล่กลับมาได้หน่อยหนึ่งก็ไปกันต่อเลยไปกันต่ออีกสองหมุนนะยังมีโอกาสลุ้นอีกสองครั้ง อีกสองครั้งเรายังมีโอกาสลุ้นอยู่ประทัดมาดอกนี้นะขอสิบแถวหนึ่งไม่ติดนะ หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายมีอะไรมาไหม อืม ไม่ติด ก็โอเคถือว่าได้กลับมาหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะซื้อกันต่อเลยแล้วกันเรายังเฝ้าอยู่ที่คูณสิบสี่เหมือนเดิมนะถามว่ามาไหมมานะแต่มึงแดกกูไปสองพัน จ่ายกูกลับมาห้าร้อยนี่นะ เออ แดงแดกเราไปสองพันแต่คืนกลับมาห้าร้อยนะ จะนงจะนอนคำนวณดีๆแบบช่วงแรกนะไม่โผล่มาเลยนะ สิบผ่านนะ สิบสองยังผ่านอยู่ลูก สิบสี่รอบนี้ขอแปดคูณสิบสี่โอ้โห อย่าเพิ่งรีบขออย่าเพิ่งรีบขอถ้ามันไม่ให้อย่าเพิ่งรีบขอ อืมหืมได้มาห้าร้อยนะเอากลับไปหนึ่งพันอีกละ ยังไม่ทันได้ขยงขยับเท่าไหร่เลยมึงเอากลับไปไวๆนะ กูจะรอดไหมวะแม่งถ้าตามทุนเยอะขนาดนี้นี่แบบ แอบหวั่นเลยนะเนี่ย นั่นไง โอ้โห ไอ้คูณสิบสี่จ่ายก็จริงนะแต่ตกดำแม่งอย่างรัวเลยนะเช้านี้นะแอบแอบแอบพาเซ็งนิดนึงแล้วล่ะ อาจจะต้องรอ lucky time รอบแรกอะถ้าแบบนี้ พาเซ็งเลย ขอได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งอะขอเข้าไปข้างในอีกครั้งหนึ่งแปะอย่าใจดำ แปะอย่าใจดำลุงขอเข้าไปลุ้นข้างในอีกครั้งหนึ่งกับคูณสิบสี่นะปกติแม่งเข้าง่ายนะเช้าเช้า เช้านี้แม่งดักเราไหมวะ ไปคูณสิบสี่อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอ่าได้เล่นถ้ากูมารอตรงเริ่มเช้านี้แม่งโดนดำตลอดเลยนะ มา แปดคูณสิบสี่ไม้แรกได้กลับมาห้าร้อยนะมาดูครั้งที่สองเคมาก็ไอ้ประทัดมาก่อนไม่ติดไม้สอง ไม่มานะไม้สาม โอ้โหไม่ลงเลยเว้ย นั่นยังเงียบอยู่อีกสามหมุน โอ้โหเงียบหมดสองหมุน ไม่ลงล็อกเลยเว้ย เคมาอยู่เออชิงชาบยังไม่ลงนะโอ้โหหมุนสุดท้าย อือหือ โดนยั่วแล้วยั่วแล้วเอาไงล่ะไม่จ่ายถ้าแบบนี้อ่ะ อืมเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ ขอเล่นเบ็ดสามสิบจนจบแล้วกันถ้าแบบนี้ โอ้บางทีเราก็ ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆนะในกลุ่มแม่งเข้าคูณสิบสี่กัน เราอะมาตกดำซะเยอะนะแต่เข้าได้หนึ่งสองครั้งครั้งหนึ่งจ่ายอีกครั้งหนึ่งก็ไม่จ่ายนะ ตอนนี้มาลุ้นว่าแม่งจะเข้าฟรีมีปาฏิหาริย์กลับมาได้ไหมกับสี่ร้อยกว่าบาทนี่ แอบลุ้นยากมากนะให้เข้าฟรีข้างนอกเนี่ยแต่ก็ไปไถๆกันดู ถ้าได้กลับมาสักห้าร้อยก็เลิกนะยอม เทมา ลายช่วงแรกอะมาเหมือนคำนวณจะดีนี่ดอกแบบนี้มาข้างในไม่มานะ นี่ดูมันดิ ดูมันดิดูมันล่วงมาดิ นั่นดูมันล่วงมาดิ อ่าลุงบอกแล้วขอตั้งหนึ่งพันกลับมาลูกแม่ไม่ถึงนะ วายเชื่อมมา สิบไป แหมนะ คิวมาเออขยับทีนิดทีละนิดเออปาทัดมา ไม่ไหลเว้ย เออได้กลับมาหน่อยนึงเอาสักห้าร้อยพอ ขอห้าร้อยกลับนะอันนี้คือปั่นไปจนถึงห้าร้อยเดี๋ยวลุงขอหยุดนะ หรือว่าเรามาซื้อเบ็ดสิบทุนห้าร้อยกันดูแล้วเล่นคูณสิบสี่อ่ะเอาแบบนั้นก็ได้ขอซื้อเบ็ดสิบทุนห้าร้อยนะ มาดูคูณสิบสี่กันอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดได้นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปรอ Lucky Time เล่นกันดีกว่านะ เช้าเช้ายังไม่ทันไหลไม่ทันออกจากบ้านเลยโดนไปแล้วห้าพันนะ อย่าเพิ่งหมดหวังมีครั้งนี้อยู่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันก่อนนะเล่นคูณสิบหกแม่งไม่จ่ายคูณสิบสี่ไม่จ่ายสิบสองไม่จ่ายนะ สุดท้ายโมโหไม้สุดท้ายทิ้งทวนนะ เล่นแปดคูณแปดแม่งแตกกระจายเลยนะ วันนี้เราเฝ้าคูณสิบสี่อย่างเดียวเลยนะไม่วอกแวกนะ เออจะบอกว่าบทมันจะจ่ายบางทีมันก็จ่ายแบบไม่มีเหตุมีผลนะเออชิงชาไปต่อนั่นนั่นดูดิสามหกสี่เอาดิ แม่น่ะซองแดงลงหน่อยดิแม่ถ้าซองแดงลงวายสองแถวเลยนะนั่น ถ้าวายสองแถวนี่บันเทิงอยู่นะไปไกลเลยนะเจ็ดร้อยเก้าบาทตอนนี้ ขอกลับสัก หนึ่งพัน ดูว่าจะทำได้ไม่ได้นะกับอีกเจ็ดหมุนที่เหลือนะ อ่ะอย่างน้อยๆไม้นี้เราทำกำไรได้แล้วนะทุนเราห้าร้อยซื้อไปนะ มาแล้วหกร้อยนะแล้วก็ยังไม่จบเลยเจ็ดหมุนนะไปกันยาวๆลูกแบบนี้ เอากลับมาสักหน่อยให้ใจชื้นหน่อยแล้วกัน เหมือนบอลแพ้ สี่หนึ่ง อ่ะยิงตีไข่แตกได้อารมณ์ประมาณนั้นเลยขอ หนึ่งพัน ได้ไหม ไม่ติดนะอีกสี่หมุน เอ้ยเจมาสิงโตลงหนึ่งไม่ลงนะพาคาร์ฟมาแทน ไม่ลงไม่ลงอีกสองหมุนลูก ทำไม่ได้ไว้หนึ่งพัน มาชิงฉาบมาอยู่ ทำไม่ได้หมุนสุดท้ายติดไหมติดไหมไม่ติดนะเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทพอละไม่ไปต่อนะถือว่า เอาทุนเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยไปกินข้าวตอนเช้าแล้วกันเดี๋ยวถอนออกมาแล้วไปหาอะไรกินนะถือว่าเสียไปหนึ่งพันเอ้ยสี่ สี่พันสามร้อยบาทเช้านี้โดนไปเปล่าๆเลยนะก็เหมือนที่ลุงบอกถ้าเสียก็รีบๆเดินออกไปอย่าไปเสียดายอะไรมาก ถ้านั่งคิดจะเอากลับอย่างเดียวบางทีมันก็ ไม่ได้นะยังไงก็ยอมยอมซะมั่งนะอ่ะได้แล้วแหละคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะไม่ต้องสงสารนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะไปละบ๊ายบาย